หลังรถพี่หมูมีอะไรบ้าง
ใครเอาสีอะไร เหลือง แล้วก็จะได้คอนเฟกต์นี้อันคนละ2กล่อง แล้วก็จะได้สตางค์กินขนมอีกคนละ100 บาท แจกขนมนะครับพี่ตาพอได้คนละบาท ข้างหน้า
ตอนนี้เหลืออยู่ตามบัตรนะครับเหลืออยู่8ชุด เหลืออยู่8ชุด
อ่ะ
เหลืออยู่8ชุดตามบัตรนะแต่มันมีครัวเรือนขยายที่เราเดี๋ยวเราจะพิจารณา
ท่านประธานไปไหน
นั่งอยู่นู่นครับ
เรียกประธานมอบขนมให้หมด เคไปไหนเค
โอเคไหนครับ
ทำไมเด็กน้อยจังเลยอ่ะ
ตายมาคุยนี่หน่อย
ทำไมเด็กน้อยจังเลยลูกพ่ออะไร อ๋อพี่เธอเขาออกไปข้างนอกไปเที่ยวกัน อ๋อไปที่อื่น รวมทั้งหมดกี่คนเนี่ยบอย
เขา ขายบ่ายบอยนะอีกที
มาเร็วมาเลย เดี๋ยวท่านประธานก็มานะ ท่านประธานจะมอบ เงิน พี่บินมอบขนมใครเอาสีอะไรบอกด้วยนะ หนูสีส้มหนูบอกหนูเอาสีม่วงหนูบอกเลยหนูเอาสีอะไรลูก
ยืนด้วยนะ 3 เบ็ดถูกแล้วอ่ะโอเคที่ยืนด้วยนะนับแล้วนะ
ยืนแล้วนับแล้ว
โอเค
เอาสี
อีกแล้ว
โอ้จริงอร่อยนะ รู้ไหมอันเท่าไหร่ลูกเนี่ยรู้ไหมอันเท่าไหร่ อันละ120อันละ120นะกล่องนึงเนี่ย อันนี้อันละ25 สองอันก็50นะได้คนละ100
เสร็จนี่เสร็จเหลือเนี่ยเดี๋ยวไปให้อบตเพื่อ
เอาเดินเร็วหน่อยครับเด็กรอ
ดูว่าตรงไหนใครไม่มีใครตกหล่น
ใครไม่มี เหลือ
ก็6-7นั่นบอกว่า มันมีแบบคนอยู่บ้านอยู่กรุงเทพก็ไม่มาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ฝั่งนู้นเราก็
ท่านประธานเมื่อกี้พี่บินบอกว่าให้คนละ100ท่านประธานใจดีบอกว่าให้คนละ200 บาท
เฮ้ เอามา
เดี๋ยวให้ผู้หญิงก่อนนะลูกนะ
ผู้หญิงก่อนเสียสละผู้หญิงก่อนนะไม่ต้องเดินไปไม่ต้องเดินไปขยับมาลูก ขยับให้น้องให้ผู้หญิงก่อนเราเป็นผู้ชายต้องให้ผู้หญิงก่อน ไป
รับตังค์รับตังค์ก็เดินออกเลยนะคะรับขนม
รับตังค์แล้วขนมเดินออกเลยลูก
รับตังค์ก่อนลูก
พ่วงมาลูกพ่วงมา
เล่นนะ
รับตังค์พ่วงมาลูก
ผู้ชายขยับมาอย่างนี้หน่อยผู้ชายขยับออกมาซ้ายหน่อยขยับมาซ้าย สวยลูก ผู้ชายออกมาผู้ชายออกมาซ้ายหน่อย โอเค นะ ได้ไหมได้ไหมทำไม่ได้ถอยหลังมาตัวเล็กถอยหลังมาถอยหลังมาหน่อยคนนี้พอเดียวไอ้หนูเดินหน้าไปติดๆนะลูกโอเคจบเหลือไว้หน่อย สวยนะเราลูกยืนอย่างนั้นยืนเหมือนเดิมยืนเดิม เดี๋ยวเสร็จแล้วเราค่อยขยับไป ลุง ลุงก็ทาเล็บให้ลูก ลุงก็ทาเล็บให้เขาทาเล็บให้สวยทาเล็บให้
ใครได้รับแล้วอย่ามารับอีกนะพี่ก็ติ๊กไปแล้วลูกนะ สู้เขาหน่อยนะลูก
ที่ไหนน้ำปาดครับน้ำปาด น้ำปาด น้ำปาดน้ำปาดน้ำปาด น้ำปาดตำบลน้ำไคล้นะครับอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นให้อยู่แล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เท่าไหร่ครับ
ไม่ได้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 
สีส้มรับตังค์ก่อนลูก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใครดูด้วยผู้ปกครองดู
ลูกไปไหนอะลูกไปไหน <laughs> คุณยอด ห้าตอนนี้เหลือ4ครับหายไปช่องแล้วแบตหมด
ไปทานเลยลูกนะไปทาน
ไปไหนมาไปไหนมา
นี่หมดทีเดียวนะ
ดูพี่ท็อปเลยครับดูพี่ท็อปเลยนะครับ เดินไป เดินลูกเดินพาน้องเดินไปด้วยพาน้องเดินไปด้วย
ผ้าไอ้นี่มันท้าต่อย
เอาดิเอาปะเนี่ยกลัวปะล่ะให้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่มีเรื่องไม่มีเรื่อง เอาปะล่ะ
ไอ้อุตรดิตถ์ยังไม่
ไปเดินลูกไป
เลยนะ
เดินไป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  อะไรอะไรตบมืออะไรตบมืออะไรเราตบมืออะไร
เดี๋ยวค่อยถ่าย
เรียกพ่อเรียกพ่อ
รับก่อนรับก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายนะครับเดินไปก่อน
เรียกพ่อเลย
ไปไปไปเอาตังค์ไปเอาตังค์ คุณแม่อย่าเพิ่งถ่ายนะครับเด็กๆรออยู่นะครับติดนะครับ โถลูกพ่อ ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยยุงกัดเลยเนี่ย เท่าไหร่
เท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่ก็
31ไงโอ้ลูกพ่อ 33ไง ไอ้แปะไอ้บอยติ๊กด้วยติ๊กหน้าผากกูด้วย ไม่ได้ แปะ แปะอนุพัฒน์นะครับ แปะอนุพัฒน์ไม่พอ
สามไม่ที่บอกสามเนี่ย
ก็เพิ่มไมคนนี่ไงนี่ไงจับอยู่เนี่ย
สอง
เพิ่มคนหนึ่งครับบอกกันด้วยบอกด้วยบอกด้วยบอกพี่ด้วยเพิ่มคนหนึ่งเพิ่มคนครับ32ครับ1คนครับโอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง หมดแล้ว ครบ จบ
จบนะ
เอาผู้ใหญ่เอาขนมไปครับ ได้พี่ แบ่งคอนเฟกอย่างเดียวครับผู้ใหญ่รับคอนเฟกอย่างเดียวรับขนมได้ครับผู้ใหญ่นะเฉพาะผู้ใหญ่นะไม่มีตังค์นะ <laughs> รับขนมนะขนมนะ อีกรับขนมมาด้วยเหรอ
แถวเดียวได้กินแน่นอนขนมได้กินแน่นอน
ได้กินทุกคนครับได้กินทุกคนนะครับเข้าแถวเลย
เราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะได้แล้วไม่ต้องมาเอาอีกครับ ได้แล้วไม่ต้องมาเอาอีกนะ
รับเลยรับเลยรับขนมเลยนะครับ
น้องๆหนูๆถ้าได้แล้วไม่ต้อง
ต้องนะให้แม่แม่กินบ้างนะครับเอามาเผื่อ อร่อย แป๊บนึงลูกแป๊บนึงแป๊บนึงลุงถ่ายรูปอยู่แป๊บเดียว เด็กเรียกพี่นะเอาอะไรไปกินนะลูกยืดญาตินะ โอเคนะครับก็จบพิธีไปที่เรียบร้อยนะครับหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผม ให้พี่ท็อป อ๋อ แบตหมดแบตหมดพอดีเลย
นะครับใครที่รับแล้วไม่ต้อง
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ท็อป ปิดไลฟ์ ถ่ายรูปเหรอ ถ่ายรูปเหรอ แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวผู้ใหญ่รับหมดแล้วเข้าไป ไปพาน้องไปถ่ายรูปหน่อย ไปที่พาไปใกล้ๆเลยพาไปหาพี่คนนี้ไปรอพี่คนนี้ไปอยู่พี่คนนี้เลยไปรอเดี๋ยวพี่ดูให้ไปอยู่พี่คนนี้เนี่ยแปะอย่าหนีพาน้องหน่อยพาน้องไปหน่อย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง พาดูแลน้องด้วยแปะ พาเดี๋ยวน้องพาน้องไปถ่ายรูปด้วยดิ อะไรติดต่อแปะเลยติดต่อแปะเลยเดี๋ยวแปะดูแลให้ แฟนคลับนี่ แปะ จะเดินหนีน้องเขาทำไมก็พา
รอบเดียวนะครับรอบเดียวนะครับ ใครเข้าสองรอบขอให้อิ่มไปเลย
เราไม่จัดร่วมกับใครนะครับไม่ต้องส่งมานะครับเราไม่จัดร่วมกับใคร แป๊ะบอกเขาก่อนสิคนไอ้แจกให้เสร็จก่อนเขารอถ่ายรูปบอกเขาด้วยสิ เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยอ่ะแป๊ะพาไปพาไปเดี๋ยวแป๊ะจัดคิวให้นะครับ
โลเลจบแล้ว ครับรับขนมด้วยครับ
รับขนมเลยครับรับขนมแล้วเดินเลยนะครับข้างหลังรออยู่นะครับเดี๋ยวค่อยถ่ายนะครับรูปแป๊บนึงออกมากัน เดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวค่อยถ่ายใจเย็นครับทีเดียวเลย รับขนมก่อนนะครับ
ครับรับขนมแล้วเดินออกกันเลย
ออกเลยครับเขารับขนมพี่เสื้อแดงอ่ะ
เอาเลยออกเลยครับออกด้านซ้ายเลยครับ
คนเดียวเลยเหรอ ติดหวานติดหวานติดหวาน แหมเล็งจริงเลยนะคุณเยอะ
ออกซ้ายนะรับแล้วออกซ้ายเลยรับออกด้านซ้ายเลย มันจะกินนมไหมเนี่ย
เฉยๆกูเฉยๆมั้งเหอะ
เราด้านซ้าย
นี่น้องรับขนมน้องแปะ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  แปะแปะ
ซ้ายซ้าย นะครับ
หมดแล้วครับเอามาถ่ายรูปเลยเร็วเร็วจัดคิวถ่ายรูปหน่อยแปะ จัดคิวถ่ายรูปหน่อย จัดคิวถ่ายรูปหน่อยทีละคนนะครับมันจะได้ภาพสวยๆนานๆมาทีจัดทีละคนนะครับง่ายๆเลย
ใครจะถ่ายรูปเข้าแถวตรงนี้นะครับ
อย่าเพิ่งเข้าไป มาใกล้ดาราเดี๋ยวป๋าเดี๋ยวก่อนทีละคนครับให้เขาถ่ายก่อนนะเดี๋ยวค่อยเข้าไป เอาเร็วเร็วทีละคนถ่ายเสร็จแล้วออกครับถ่ายเสร็จแล้วออกมาครับถ่ายเสร็จแล้วออกมาครับทีละคนครับป้าโทรศัพท์อยู่ไหน เอามาตั้งโทรศัพท์ก่อนแล้วค่อยเข้าไปยืนคนอื่นเขาถ่ายเดี๋ยวป้าก็ไม่ได้รูปดี เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เราก็มาถ่ายให้ ความแถวครับแถวครับ
ยังไม่ได้ใช่ไหม เพิ่งมาพี่ท็อปครับ ตกหล่นสองคนครับ เพิ่งมาครับ
เดี๋ยวเขาไม่เข้ายังไม่ให้เข้า
แป๊บเดี๋ยวมาให้ครับเดี๋ยวของมาให้แป๊บหนึ่ง อันนี้อะไรอันนี้อะไร
มาลูกมาเร็วมา
ไปครับไป อันนี้อะไรอันนี้อะไร ถ่ายรูปใช่ไหม เดี๋ยว เอามาเดี๋ยวคุณป้าออกก่อนคุณป้าออกก่อนแป๊บนึงให้เด็กก่อนให้น้องก่อนให้น้องก่อน นมสองชุดโอเค เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับเอาให้ขนมก่อนให้น้องก่อน
นี่ได้หรือยังลูก
มาปุ๊บปุ้ย
ได้แล้ว เอาหนมไปคนละกล่องลูกไป เป็นคนละชุดไป ได้เดี๋ยวก่อนจะป้าใจทีละคนทีละคนเดี๋ยวจัดให้ใจเย็นไม่ต้องห่วงเอามา ปุ้มปุ้ยก่อนไปเดี๋ยวก่อนนะปุ้มปุ้ยก่อนโทรศัพท์อยู่ไหนโทรศัพท์อยู่ไหนเอาตั้งเลยหันดูกล้องลูก
คนนี้ยังไม่ได้ขนมเนี่ยน้องมาใหม่สองคน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่ต้องห่วงแป๊บหนึ่งเข้ามาทีละคนตั้งกล้องเลยครับตั้งกล้องกล้องอยู่ไหน เดี๋ยวป๋าด้วยกันปะเนี่ย มาด้วยกันปะ ถ่ายไปถ่ายไป มาไกลกันก็ไปขอก็ถ่ายโอเค โอเคเดี๋ยวเอารูปที่เขานะเอาทีละคนอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปต่อแถว ไปยายเขาเอา ต่อแถวครับ ให้ไปต่อแถวเลยคนอื่นเขารอแถวอยู่ครับต่อแถวครับ ครับเลยถือสับไปโทรศัพท์ไปเลยเดี๋ยวมีคนยืนอยู่บอยยืนคนหนึ่ง
เอาใครทิ้งอ่ะใครไม่กินอ่ะ
เอามาถ่ายรูปเลยครับ ไปต่อแถวนะครับไม่มีแซงคิวนะครับไปต่อแถว เรียบร้อยออกครับมารับโทรศัพท์คืนไป อันนี้ถ่ายให้ใครบอกด้วยครับ จะถ่ายให้ใคร เดี๋ยวรอแม่เขาเข้ามาแล้วค่อยหยิบ เนี่ยอย่างเงี้ยไปขวางเขาเห็นป่ะเขาถ่ายไม่ได้ เห็นป่ะ มันจะได้สวยๆทีละคนไปเลยนะจบไปเลยเอาคุณยายออกคุณยายออก ขยันพูดด้วย โอเคครับ ออกเลยครับถ่ายแล้วออกเลยนะครับคนอื่นจะได้ถ่ายบ้างนะครับ เอามาเอาโทรศัพท์อยู่ไหนลูกเอามาโทรศัพท์เข้าคู่ไหมหรือทีละคน ทีละคนทีละคน
น้องบอล
โอเคครับเอาโอเคครับเรารูปสวยๆเลยนะ อยากไปถ่ายบ้างใจเย็นๆได้ถ่ายอยู่แล้วครับ โอเคครับ ขออนุญาตลงไลฟ์อันนึงนะครับไม่ไหวแล้วแบตหมด ไปแบตหมดทีละเครื่องเลยเครื่องมันร้อน ตัวเป็นเอาถ่ายแกหน่อย เอาแล้วกล้องป๋าอยู่ไหนกล้องป๋าอยู่ไหนโอเคถ่ายเลย ป๋าเครื่องพี่แล้วครับ โอเคอันนี้ใครอันนี้ของใคร ขอกว่าด้วยกันนะด้วยกันนะ ไอ้บอยถือดิถือดิถือดิ
ครับ
เมื่อกี้ยังอยู่เลยเอาพี่โถ่เอ้ยนึกว่าจะมี จะไปถ่ายให้ซะหน่อย ว้าย เหวอเหวอเหวอเอามาป้ามานี่เอารับโทรศัพท์ส่งเลย ถ่ายเลยถ่ายเลยไม่ต้องห่วงครับถ่ายให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับ ไอ้นี่หากล้องไม่เจอเลยยายกอดแล้ว โอเค
รอแป๊บนึงครับมันหมุนอยู่
ได้เปล่า โอเคแล้วครับเรียบร้อยแล้วยาย เชิญนะเอามาลูกมา มาเลยตัวรอบๆมาเลยแล้วบ้างมาเอาแม่ถ่ายแม่ถ่ายเองเลย แม่ถ่ายด้วยไหม เอาแม่ไม่ถ่ายไอ้หนูมีผมจะเอาไม้ไปแลกเหรอ <laughs> เอาไม้ไปแลกแท่งใหม่ เดี๋ยวเอาเข้ามาเข้ามาเข้ามาทีละคนคุณยายเข้ามาเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเข้าไป ด้วยกันด้วยกันด้วยกันได้ด้วยกันได้ต้องถามเจ้าของกล้องเขาก่อนครับ
โอเคครับ
เรียบร้อยครับ เอามากล้องอยู่ไหนเอาเขาถ่ายเองเขาถ่ายเอง ถ่ายป้ายอย่าบังเขาเอาออกมาทีละคนทีละคน
เปิดกล้องผมหน่อย
อ้าว
ใส่รหัสไว้
แล้วเขาไปปิดอ่ะ ตั้งกล้องไว้เลยนะครับตั้งกล้องมาเลยใครถือโทรศัพท์ตั้งกล้องไว้ให้เลยนะครับเพื่อได้ความไวนะครับ
โอเคครับ
เรียบร้อยครับเอามาเปิดกล้องไว้ให้เลยนะครับเข้าแอปกล้องไว้ให้เลย หมู่อันนี้หลายคนมาเลยครับ กี่คนกี่คน สี่คนกำลังดีครับห้าคนล้น
โอเคครับ
เฮ้ยไอ้ถ่ายตั้งปุ๊บถ่ายนอนให้เขาด้วยดิเดี๋ยวเขาจะเอาหลายมุมเอานู่นรับงานรับงาน เดี๋ยวอย่าเพิ่งครับใจเย็นอย่าเพิ่งเข้ามาครับให้เขาถ่ายก่อน อ้าวถ่ายอีกแล้ว <laughs> อ้าวถ่ายแม่มา โอเค เรียบร้อยครับเอามาต่อเลย เซลฟี่เซลฟี่
ครับไม่เซลฟี่ไม่ได้กอดไง
ไม่ได้กอดอ๋อเหรอ เองก็พูดไม่คิด มีเอียงด้วย ได้ใครให้ถ่ายส่งมาเลยครับ มีลายเซ็นด้วย แปะเศร้าอะไร แปะ เศร้าอะไร ไม่มุมแรงไม่มุมแมลงนะ ไหนยายไอ้บอย กองมืดเหรอ
ตายแล้วก็รักคุณแน่เลย โอเคครับ
เรียบร้อยครับมา แป๊บนึง
งูเหลือม
รัดแน่นเลย โอเค ให้สองรูปเลยโอเคเอาไปใครต่อ
ได้
เล่นเดียวกันเล่นเดียวให้เขาหน่อยให้หน่อย แป๊บนึงแป๊บนึง
ถ่ายแค่
โอเค
โอเคครับ
ถ่ายกับพี่หรือถ่ายกับแป๊ะ
ไอ้แป๊ะนั่งนู่นแล้วพี่ไอ้แป๊ะรออยู่ กล้องไหนเองถ่ายกล้องไหนเขากล้องหลังนะเองถ่ายไหมอ่ะ โอเคเอาไปอีกคนหนึ่งเลยถ่ายเขาหน่อยถ่ายเขาหน่อยบอยถ่ายเขาหน่อย
ทีมงานเดียวกันหรือมั้ง
ทีมงานเดียวกันอีมาเหมือนกัน
กล้องแหละ
เอามา
ไอ้แป๊ะไอ้แป๊ะมาดิแป๊ะถ่ายกับเขาไปเยอะ
โอ้โหใครบังแป๊ะวะ
โถกูบังทำไมแกถ่ายรูปเขา
แป๊ะมันบอกว่าไม่อยากถ่าย
อ่ะ โอเค จบแล้วนะ จบยัง โอเคอ่ะนู่นไปปิดจะจบพี่ตายจบเหมือนกันป่ะหรือว่าจะ
ครับ เฮ้ยไม่ได้ดิเผื่อพลาดมา โดนด่ายับเลยนะพี่หมูแกเล่นอะไรแปลก
เอาเร็ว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 ครับเอามาถ่ายเขาหน่อยถ่ายเขาหน่อยกล้องไหนสวยถ่ายไปกล้องเดียวเลยพี่แล้วเดี๋ยวไปแชร์กัน โอเคมาพี่ต่อเลยทำไปตรงนี้พี่จะถ่ายเขาด้วย
ไอ้หมง
พวกกันด้วยพวกด้วย สมองนั่งนี่
เดี๋ยวเอาคอมมานโดลงไว้อบตที่นี่10เดี๋ยวไปไว้พรุ่งนี้วันนั้น10
ไปมือไปนะอ่ะโอเค โอเคมาอ้าวน้องมาเร็วเร็วอีกคนสุดท้ายแล้วมา ได้เข้ามาเลยเข้ามาเลยพร้อมกันเลยมาเร็วเอาตั้งกล้องมาเข้ามาเลยเขาถ่ายพร้อมเป็นทีมครับเฮ้ยเอ็งออก เฮ้ยเอ็ง
ขออนุญาตถ่ายหน่วยงานนะ
ถ่ายหน่วยงานถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลยเข้าใกล้ๆพี่มันล้นเฟรมเข้ามาใกล้หน่อย โอเคเอาผ้าออกหน่อย
ไม่เป็นไร
ได้
เราอยู่เบื้องหลัง โหหมูให้เขาถ่ายรูปก่อนก็ได้จะรีบภาพ
เนี่ย
จับเลยบ้านอ่ะ
โอเค ครับ เอาพี่
เดี๋ยวคอมมานโดไปลงนู้น
เปิดกล้องเลยครับจะถ่ายเปิดกล้องเลยไอ้แป๊ะถ่ายเขาหน่อยเร็วๆครับเปิดกล้องเลย ถ่ายเขาหน่อย โอเคเอาป้าเข้ามาเลยป้าเร็วเข้ามาเลยเข้ามาเลยพี่ท็อปครับขออีกคนครับพี่ท็อปครับขออีกคนครับ
ใช่ลูก
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ อะไรนะเรียบร้อยครับเขาถามว่ารถพี่ท็อปอ่ะไม่ใช่
หลานสองคนยังไม่ได้ตังค์อยากจะเอาตังค์ให้ได้เนี่ย
คุย ครับ
เนี่ยสองคนยังมาทีหลังจะเอา
แล้วขนม ไม่ครับของยายหนมยาย
ขนมเขาเอาให้
แต่เห็นมันวิ่งมากี้อ๋อใช่พี่ยังไม่ได้เพิ่งวิ่งมาผมมองอยู่
เอาไว้
สองชุดเพิ่งมาเพิ่งวิ่งมากี้เพิ่งวิ่งมาทีหลัง
ไม่เป็นญาติอะไรยอม
ผมมองอยู่ เป็นพยานครับเป็นพยานครับเห็นแนวน้องวิ่งมาอยู่
ปั่นจัง
ไม่ใช่
ไม่น่าเชื่อ
เด็กนะครับ
เอาขนมนี่ลงมา
ปาขนมลูกไปเดินไปขนมไปลูกไป
เอาขนมขอบคุณค่ะ
เอาไป
50
เกินลูกพี่
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บให้เยอะ
ขนมไหนพี่ขนมกล่องหรือคอมเฟกครับ
คอมเฟก
คอมเฟกเกิน50ครับ
อยู่แล้วมันตั้ง500แต่
นี่ยังเหลือทั้งนั้นเลยนะพี่คอมเฟกทั้งนั้นเลยครับ
เอาพี่
หนูอยากได้โต๊ะเรียนให้กับแม่ว่าเขาอยู่
เดี๋ยวต้องติดต่อทางมูลนิธิเพราะว่าที่มูลที่เพิ่งให้
เดี๋ยวให้ทางอบตเขาติดต่อ
ตอบตเลยครับ
เดี๋ยวสัมภาษณ์ให้แจ็คกลินหน่อยนะ
พี่ครับ
คนที่บ้านศึกเราอะ
ปิดไลฟ์ผมหน่อยครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เรามีความสุขนะครับ ถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อยเรื่องแดดเรื่อง หลายๆอย่างนะครับที่นอนผืนหนึ่งก็ตกประมาณกับ20 โล นะครับเพราะฉะนั้น ผมเชื่อได้ว่า400กว่าอันเนี่ย วันนี้450 400ประมาณ430เนี่ยผ่านมือผมทุกๆหลัง นะครับ เห็นชาวบ้านมีความสุขนะครับแล้วก็ อาจจะ ลบเลือนเกี่ยวกับความเศร้าไปได้สักระยะหนึ่ง นะครับแต่เราก็คิดว่ายังดีที่ไม่ทำอะไรให้กับพวกเขาเลยนะครับอย่างน้อยกำลังใจพวกเราทุกคนนะครับผมขอเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ทุกๆภาคนะครับมาร่วมให้น้ำใจให้กับพี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ที่น้ำปากนะครับตำบลห้วยไคร้นี่นะครับน้ำไคล้นี่นะครับ ก็กำลังใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับไว้คราวหลังนะครับหรือว่ามีอะไรก็แล้วแต่นะครับอยากจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างไรก็ ไปที่มูลที่ร่วมกตัญญูนะครับให้กำลังใจกัน นะครับแล้วเราก็จะมาอย่างเงี้ยเห็นทุกคน ให้มีความสุขกันโอเคครับขอบคุณมากทุกกำลังใจวันนี้ครับ สวัสดีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่ทองแสนใหญ่
ทองแสงใหญ่ นะครับ ทองแสงขัน <laughs> ทองแสงใหญ่ ทองแสงขัน ทองแสงขันนะครับก็โอเคจบแล้วนะครับวันนี้ทำกันเรียบร้อยนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันที่ทองแสงขันวันนี้สวัสดีครับ นี่วันนี้